มาถึงจุดนี้หยุดโลภ หยุดโกรธ หยุดหลง ให้มันเพลาๆหน่อยอีกไม่นานก็ตายแล้ว ผมเนี่ยนั่งท่องตัวเองอยู่เรื่อยๆว่าอีกประมาณสักไม่เกิน 3,000 วันมั้งไม่ถึงแล้วครับไอ้ที่เขาบอกเขาจะอยู่อีก40 ปี 3,000 วันมันอยู่ให้ได้เถอะ 3,000 วันเนี่ยก็ประมาณ10 ปี ตอนนี้มัน76ชายไทยเนี่ยอายุ74เฉลี่ย เนี่ยเราก็เกินค่าเฉลี่ยของคนทั่วไป เรียกว่าเกินแล้ว ถ้าอีก10 ปี ก็เกินพระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้าก็แค่80แล้วมันจะอยู่อะไร40 ปีแล้วผมว่ามันก็โม้ไปตามเรื่องนะครับ แต่ว่าถ้ารู้จักมรณานุสติ หยุดโลภหยุดโกรธหยุดหลง หยุดตัวกูของกูกูต้องเป็นผู้ชนะถ้ากูไม่ได้ทุกอย่างพังพินาศยังไงช่างหัวมันกูจะพังมันให้หมด ผมว่าวิธีคิดแบบนี้ อบายภูมิ นรกภูมิแน่นอนเลยต่อไป